ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเพลงหน้าหนาวปีนี้ของคุณเฟิร์นกัญญารัตน์นะครับ สำหรับเพลงนี้ครับ ก็คือจะมีท่อนที่เป็นเมโลดี้ในท่อน intro ครับ แล้วก็รูปแบบ pattern การตีคอร์ดนะครับ สำหรับ รูปแบบการเล่นเดี๋ยวเรามาตั้งสายกันก่อนนะครับ G C E A ก็คือเส้นที่ 4 นะครับ G เส้น 3 นะครับ 2นะครับ ก็คือตั้งเสียงมาตรฐานนะครับ สำหรับเพลงนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูในท่อนแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวที่เป็นแท็บนะครับ ก็เริ่มแรก ผมเพลงนี้ครับ ผมจะจับไว้ที่ เส้นที่ช่องที่ 1 เส้นที่2กันนะครับ เดี๋ยวในแท็บผมจะมันจะเริ่มด้วย 0 สายเปล่าเส้นที่ 1 ครับ แล้วก็ มาต่อด้วย ช่องที่ 3 ของเส้นที่ 2 แต่ผมจะจับที่เส้นที่ 1 ไว้ก่อน ก็คือจะเป็น ที่ผมเล่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ 0 3 1 แล้วก็สายเปล่า 0 เส้นที่ 3 ครับ ดีดสายเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็กดไปช่องที่2 hammer on นะครับ แล้วก็สายเปล่า พร้อมกับตีคอร์ด F ครับ พอรวมกันก็จะเป็น ในท่อนแรกนะครับ แล้วก็ท่อนที่ 2 ก็จะเหมือนกันครับ ก็คือ พอดูท่อนที่ 2 ก็จะเป็น แต่ว่าจะมาจับคอร์ด A minor ครับ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับท่อนเมื่อกี้ครับ พอเล่นร่วมกันครับ ก็จะเป็น รูปแบบการตีครับ ก็คือจะตีคอร์ดก็คือจะเป็น ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ขึ้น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 ลงแบบนี้นะครับ พอนี้ต่อไปจะเป็นท่อนที่3นะครับก็คือเขาจะจับคอร์ดA sharp minor นะครับ พอเล่นจากท่อนเมื่อกี้ก็คือท่อนที่3ก็ A sharp minor ก็ตีคอร์ดลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แล้วก็มาเล่นที่คอร์ด C นะครับ ก็คือจะเล่นที่เส้นที่3ครับสายเปล่า 0 เส้นที่3แล้วก็กดลงไปช่องที่2ครับ แล้วก็1กับ3เส้นที่2แล้วก็มาเล่นคอร์ด F แล้วก็ดีดขึ้นครับไล่ขึ้นจากช่องเส้นที่1ครับ แล้วก็มาที่ C ในแท็บมันจะเป็น0 1 0ครับผมเขียนว่า0 1 0ก็คือกดช่องที่1ไว้อยู่นะครับเส้นที่2แล้วก็ C ดีดลงทั้งหมดตัว B ความหมายผมคือ budge นะครับก็คือดีดลงทั้งหมด แล้วก็ดีดขึ้น เส้น C ยังกดอยู่นะครับ พอเล่นรวมกันทั้งหมดทุก ท่อนนะครับก็จะเป็น ครับสำหรับเมโลดี้ท่อน intro ก็จะประมาณนี้ครับแล้วที่ผมอธิบายก็คือที่บอกว่า pattern การตีคอร์ดก็จะเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับก็จะเป็น แนมขึ้นเบิ่งเทิงฟ้า เปล่าบ่มีอีหยังลงขึ้นลง เป็น ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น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 ลงประมาณนี้ครับ งามคือจังมือนั้น บ่เป็น คือจังฝันว่าตอนที่เธออยู่ข้างกาย มันเป็นจังไดครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพลงนี้ก็จะง่ายๆครับก็ให้เพื่อนๆลองฝึกดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ